สวัสดีครับ ผมบุญเลิศสื่อเฉยนะครับ ในปีนี้นะครับ ทางมหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์นะครับได้รับเกียรติในการเป็นเจ้าภาพ ในการจัดประชุมวิชาการทางวิศวกรรมไฟฟ้านะครับหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า EECON นะครับซึ่งจัดต่อเนื่องกันมา 45 ปี ปีนี้เป็นปีที่ 46 นะครับทาง มหาวิทยาลัยนะครับก็ เป็นเจ้าภาพนะครับ ร่วมกับทางสมาคมวิชาการวิศวกรรมไฟฟ้าประเทศไทยนะครับแล้วก็มีสถาบันสมาชิกนะครับมากกว่า 40 สถาบันที่ร่วมกันจัดงานในครั้งนี้นะครับซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-17 พฤศจิกายน 2566 นะครับที่อ่าวนางจังหวัดกระบี่นะครับในงานนี้นะครับ ก็จะมีนะครับคณาจารย์นักวิจัยนะครับทั้งภาครัฐและเอกชนเข้ามาร่วม นะครับสัมมนานะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้กันนะครับ แล้วในปีนี้นะครับ ทางมหาวิทยาลัยนะครับ ก็จะครบรอบ 50 ปีของการ สถาปนานะครับดังนั้นกับผมนะครับขอเชิญชวนนะครับคณาจารย์ทุกท่านนักวิจัยทุกท่านนะครับ เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้นะครับแล้วก็ร่วมกันเฉลิมฉลอง มหาวิทยาลัยครบ 50 ปีในครั้งนี้ด้วยครับขอบคุณครับ